อ๋อจะแต่งงานแล้วใช่ไหม
จะแต่งงานไงใช่ไหม
อ่าขอแสดงความยินดีด้วย
เอ้ายิน ยินดีด้วย อันนี้คืออะไร กลับประเด็นแล้วเหรอ
อ๋อ
เอ้าในแหวนน่ะ
ยังเป็นแหวนคู่ธรรมดาปกติค่ะ
เอาเหรอ
ยังยังยังไม่เป็นแบบแหวนกระเป็นกระรัด
อันนี้คือเข้าเรื่องยังคะ
เข้าเรื่องยังยังอ่ะ
อันนี้คือเอายังคะหรือว่าเราแค่เมาเฉย
ยังยังเอาดาวดาวดาวฝากงานวันนี้หน่อยลูกฝากพิชชี่ครับ
ๆงานวันนี้นะคะก็เรามาเรียกว่าเป็นการเปิดตัว Vichy Collagen Specialist สิบหก Serum จริงๆเราทำงานกันมาตั้งแต่ตัวเป็น
เออ
Viral Ad แล้ว แล้วก็ลองใช้มาแล้วเรา happy มากๆนะคะ อย่างที่ทุกคนรู้ดาวอายุแบบจะ
จ้ะ
สามสิบเจ็ด แล้ว แล้วก็ยังไม่ได้แต่งงานเลยอะไรอย่างเงี้ยไม่เกี่ยวเนาะโอเคไม่เกี่ยว ก็รู้สึกว่ามันเป็นอีกหนึ่งอย่างที่เป็นนวัตกรรมใหม่ๆ ที่ผิวแพ้ง่ายก็ใช้ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ไม่ได้ต้องรอ
อ๋อ
สามสิบ บวกถึงใช้ได้นะคะ ยี่สิบห้า หรืออะไรต่างๆ เพราะว่าจริงๆแล้วอ่ะคอลลาเจนเราอ่ะมันลดลงตั้งแต่แบบตั้งแต่เราเข้าแบบ ยี่สิบห้า อะไรอย่างนี้แล้วมันลดลงทุกปีทุกปีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เป็นอีกหนึ่งเรียกว่าอะไรดี อีกหนึ่งเวชสำอางจากวิชีที่เราประทับใจมากๆ แล้วก็คนไทยน่าจะ happy เพราะว่ามันเนื้อดีมากๆ มันทาลงไปปุ๊บตอนเช้า
จริง ซึมเลย
ซึมไว แล้วก็ลงกันแดดแล้วลงเครื่องสำอางต่อได้โดยที่ไม่กระทบกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ให้ให้ดาวฝากหน่อยครับสำหรับพิเศษตัวนี้ครับ
ก็ฝากวิชีเรียกว่าเป็นตัว Collagen Specialist สิบหก Serum ด้วยนะคะเดาว่ามันเป็นอีกหนึ่งตัวสำหรับใครที่กำลังหา อะไรที่แบบ anti aging แบบที่ไม่ต้องกลัวว่าเขาจะทำร้ายผิวเราไม่ต้องกลัวแพ้อะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าพอเป็นวิชีอย่างหนึ่งก็คือเขาคัดสรรมาดีมากๆ มีผลแลบอะไรต่างๆ ที่เราเชื่อถือได้ แล้วก็ลองมาแล้วอแมนด้าก็ลองมาแล้ว เพราะฉะนั้นก็อยากจะให้ทุกคนลองด้วยเหมือนกันค่ะ
อ่าพี่ดาวหลายคนก็บอกว่า
อุ๊ย
หลายคนก็บอกว่าคู่รักสายคอนเทนต์ช่วงนี้เสิร์ฟคอนเทนต์ฉ่ำยังไงคะ
อืม ก็จริงๆมันมันเหมือนมันกลายเป็นชีวิตประจำวันเราไปแล้วด้วยค่ะ แล้วก็พอมีคนที่แบบว่ามาคอมเมนต์มาพูดคุยกับเราเรื่อยๆเราก็รู้สึกว่าเราเริ่มมีความสุขกับสิ่งที่เราทำแล้วก็การเป็นตัวเองของเรามันแบบมันสามารถ สร้างความสุขให้ให้คนอื่นได้อะไรเงี้ยเราก็ happy แล้วเราก็จะทำไปเรื่อยๆจนกระทั่งตอนนี้มันกลายมาเป็นอาชีพอะแต่ว่าก็ดีที่เราได้เป็นตัวเองด้วย แล้วก็ได้เป็นอาชีพด้วย แล้วก็ได้ทำให้ทุกคนมีความสุขด้วย
บางทีคอนเทนต์มันเข้าหาตัวเองไหมอยู่เฉยๆคอนเทนต์ก็มี
เวลาคิดอะไรมัน
เอาจริงๆ เราไม่เคยเตรียมกันแบบขนาดนั้นเลยนะว่าจะต้องเป็นสคริปต์เป๊ะๆๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อย่างเรื่องชงเรื่องชุดอะไรต่างๆ คือทุกคนก็จะเห็นว่าเราอ่ะก็จะแต่งตัวประมาณนี้อยู่แล้ว แล้วเขาก็จะเป็นคนแบบนี้อยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย แต่เขาก็แค่แค่แซวอะค่ะ แต่ว่าก็จะ support ตลอด เวลาที่เขาไปด้วยเขาก็จะไม่ได้เป็นห่วงอะไรเท่าไหร่ มางานนี้ก็คือได้รับการ approve แล้วก็ทุกอย่างโอเค
ถือว่าชุดนี้ผ่านแล้ว
ผ่านผ่านเขาบอกว่าชุดนี้เหมือนแบบ
เบา
เหมือน
เหมือนอะไรจ๊ะ
ไปเลย
อยู่บ้านเนาะใส่อยู่บ้าน
เขาบอกว่าชุดนี้เหมือนแบบเออเหมือนคุณนอนอยู่บนพรมเลย
เบาไปไหมดาว
มันชมใช่ปะ
ใช่ไหม
ชมเนาะเขาชมเรา
นี่คือคำชมเนอะ
แล้วเมื่อเช้ากินชาเขียวเดินออกมา
ชม
อ้าว Santa Claus is coming to town
อ๋อ
เป็นพลังงานของเชิงลบบ้าง
เออ
มีคอนเทนต์ใน ทุกๆวันสุด
หรอ
จริงๆเขาชมเราบ้างไหม
ๆเขาชมเขาก็บอกว่าเราก็เออก็ดูดีอะไรอย่างงี้เขาก็โอเคเขาก็ชมค่ะเขาก็พูดคือเขาเป็นเขาเป็นคนที่เหมือนแซวแต่จริงๆแล้วอ่ะเขาก็เขาก็ ไม่รู้เหมือนกันต้องไปถามเขาเหมือนกันเนาะเรารู้สึกว่าเขาก็ภูมิใจในตัวเราประมาณนึงแหละ
เออรู้สึกว่าเขาแบบข้างรัก
เราเลิกซื้อชุดหรือยังคะเลิกเลิกหรือยังชุดถ้าเอ่อ
ฮะ เออก็คิดว่าไม่เลิกนะคะยังคงมีเรียกว่าวิสัยทัศน์ในการซื้อเสื้อผ้าในแบบเดิมๆเพราะเราก็แบบช่วงนี้เราก็ดูแลสุขภาพมากว่าเราก็มีแบบว่าแบบเลขสิบเอ็ดหน้าท้องหน้าท้องหลังเราก็สวยเพราะเราก็คือแบบ
อ่า
skincare เป็นอย่างดีอะไรอย่างเงี้ยเราก็
เออ
ก็รีบรีบใส่ในวันที่เรายังใส่ได้
อ่า skincare ต้องเข้าอีกไหมคะเนี่ย
โชว์บ้าง
ใช่
อ่า
เราก็แบบว่าโอเค
แต่ความหวานคู่เราแฟนๆก็อยากจะ
อ่า
unfollow กันหมดแล้วตอนนี้
ก็บอกตรงๆว่าอย่าเพิ่ง unfollow แฟนๆบอกว่าไม่ unfollow ขอบล็อกเลยไม่เอาอย่าบล็อกเพราะว่าคิดซะว่าขอให้เราเป็นความน่าหมั่นไส้ในวันที่ gloomy ของทุกคนก็แล้วกันอย่างน้อยก็ได้แบบอุ้ยคู่นี้มาอีกแล้วให้มีอะไรให้เมาๆอะไรอย่างเงี้ย
แล้วทำไมมันต้องหวานกันทุกคลิปเลยอ่ะ
หวานกันตลอด
ที่ตีกันพี่ก็เห็นนะ <laughs> เออตีกันก็
แต่มันก็ออกมาหวานเหมือนเดิม
เออ
มีค่ะตีกันก็มีแต่ว่าก็จะแบบเป็นสไตล์เราอะไรอย่างเงี้ยค่ะด้วยความที่เขาก็เป็นคนอารมณ์ดีเราก็เป็นคนอารมณ์ดีอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยโอเค
แต่ละครั้งในการทำคอนเทนต์ร่วมกันเนี้ยเราจะต้องมีการคุยกันก่อนไหมคะพี่ดาว
ก็ถ้าสมมติว่ามีการคุยกันก่อนก็อาจจะแค่บอกค่ะว่าวันนี้เดี๋ยวเราจะแต่งตัวนะ
อ่า
ที่เหลือก็คืออยากจะพูดอะไรพูดเลยเป็นตัวเองไปเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่ามันเป็นอย่างนั้นมาตั้งแต่แบบ day one อะ
อ่า
มาจนถึงทุกวันนี้ถ้าสมมติว่าเราจะมานั่งสคริปต์อะไรแต่ว่าคนดูดูออก
อืมมันมีแบบตีกันจริงจังไหมคะพี่ดาว
ไม่มีเลยค่ะไม่มีตีกันจริงจังไม่มีไม่มียังยังไม่มีค่ะ
ถ้าขอแต่งอะไรอย่างนี้จะต้องทำไหมมีไหม
ขอแต่งเหรอหนูไม่รู้หนู
เออคอนเทนต์เสิร์ฟ
หนูก็บอกเขาแหละว่าแบบว่า เออ ไม่ได้ ไม่ได้กดดันอะไร แต่ว่าถ้าสมมติว่าขอตรงขอแต่งอะไรก็ขอแบบ ขอให้มีมือถือเครื่องนึงที่แบบซ่อนอยู่ตรงไหนให้เราหน่อยเพราะสุดท้ายแล้วเราก็อยากจะมี
เสิร์ฟ เออ
moment นะตอนนั้นเหมือนกัน ซึ่งเขาก็แบบไม่รับปากนะคะ เพราะว่า
อ๋อแล้วก็เตรียม
<laughs> เขาก็บอกว่าณ moment นั้นมันแบบ มันอีกแบบนึงอะไรเงี้ย เราก็แล้วแต่เขาอยู่แล้วค่ะยังไงก็ได้
ปีนี้ทันไหมปีนี้
ปีนี้ไหมดาว อุ้ย
อยากเขาออกงานเหมือนกันเนอะ
เออ
จะได้คุยกันได้อะไรอย่างเงี้ย คือไม่แน่ใจเลยค่ะ ไม่ได้ไปถามเซาซีอะไรเขา เพราะว่าอยากให้เขาแบบ อยากให้เขาได้ได้เป็นตัวเองจริงๆ เพราะทุกวันนี้ที่เขาดูแลลูก ดูแลเตนิว ดูแลโคกาซัง
นะ เออ
ดูแลคนในค่ายอ่ะเดาว่าเขาก็แบบมีความเครียดอยู่แล้ว เราก็ไม่อยากจะไปกดดันอะไรเขามาก แต่ก็บอกแหละค่ะว่าเออแหวนเนี้ยมันซ้ำแล้วหลาย
เออนี่ไง อยากเปลี่ยน
เออแล้วก็เมื่อเช้าก็โชว์ไปว่าเพิ่งไปทำเล็บมาใหม่เลยนะ สีงาน skincare มากๆ ถ้ามันยาวอีกนิดนึงมันใส่แหวนแล้วมันสวยสุดๆ พูดแค่นี้ไม่มีกดดัน
เออจะเอาสักกี่กะรัตดิ
กี่กะรัตยี่สิบ
อุ้ย
ตั้งไว้ไม่กดดันนะกี่กะ
เธอเห็นเธอ ยเห็นแบบพวกนางเอกที่เพิ่งถูกขอไหมยี่สิบกะรัตสิบกะรัตนะ
สังคมกดดันให้เพชรเราเม็ดใหญ่ แต่สำหรับดาวนะคะดาวว่าเขารู้ใจดาวอยู่แล้วดาวบอกเขาไว้แล้วว่าแบบดาวชอบที่จะบางคนเขาจะไม่ค่อยใส่แหวนแหวนแต่งงานในชีวิตประจำวันแต่ดาวอะเป็นคนที่แบบอยากใส่ไปด้วยทุกที่อะไรอย่างเงี้ยก็กี่กะรัตหรือเล็กหรือใหญ่อะไรเงี้ยมันไม่แล้วแต่เขาพิจารณาเลยค่ะแล้วแต่ยังไงก็ได้
เออ
เดี๋ยวนี้
ได้ดิ
เดี๋ยวนี้โลกมันเปลี่ยนแล้วไม่ต้องรอผู้ชายขอ
เออเราขอเองก็ได้นะผู้หญิงขอเองได้นะดาว
เสิร์ชฉายเองเลยอะไรเงี้ย
โชว์ลีลา
เออ
ยุคนี้เราเปิด
เออ
เออยุคมันเปลี่ยนไปแล้ว
ได้นะยุคนี้ เออยุคสมัยเปลี่ยนเรา
เออยุคมันเปลี่ยนไปแล้ว
ผู้หญิงขอได้เลยเออ
ลองเปิดดูไหม
ให้หนูลองเปิด
เออใช่เราลองเปิดดู
เออ
ต้องเป็นคนไทยคนแรกของเรื่องเลย คิดว่าคิดว่ามัน ไม่รู้เหมือนกันค่ะถ้าสมมติว่ามันรู้สึกขึ้นมาจริงๆว่ามันต้องการณเวลานั้นอยากทำอะไรอย่างเงี้ยอยากทำให้เขาหรือว่าอะไรต่างๆอ่ะก็อาจจะเกิดขึ้นได้แต่ว่าตอนณตอนนี้ยังไม่ได้มีความคิดแบบนั้นค่ะณตอนนี้ที่ที่ที่เรามีอยู่มันก็โอเคแล้วหรือว่าอย่างมีคนมาถามเราอย่างเงี้ยว่ากังวลเรื่องความสัมพันธ์ในอนาคตไหมเพิ่งมีคนมาถามเราใน story เลยเราก็แบบแต่ก่อนอะเรากลัวมากว่าเราจะสามสิบและเรายังไม่ได้แต่งงานเลยตอนเด็กๆตอนครูถามว่าชีวิตจะเป็นยังไง
เออ
เรากรอกเลยเราเชื่อว่าทุกคนเป็นอายุยี่สิบห้าแต่งงานอายุยี่สิบแปดมีลูกทุกวันนี้จะสามสิบเจ็ดแล้วยังไม่ได้แต่งงานเพราะฉะนั้น
งาน ยังไม่ได้แต่งเลย
plan ต่างๆอ่ะมันไม่มัน
มันไม่ตายตัว
มันเออมันไม่ตายตัวก็เลยคิดว่าปล่อยให้ทุกอย่างมันมันเป็นไปตามสิ่งที่เราใช้ชีวิตในประจำวันก็ได้
มันมีแบบมีเซนส์ไหมคะ
เราจะไม่พูดเรื่องมี sense ละพอพูดมาสองปีแล้ว sense ไม่ถูกเลยสักอัน
มันมีเขามาถามอะไรแปลกๆเราไหมอะไรอย่างเงี้ย
เขานิ่งมากเลยอ่ะเขานิ่งมากจนเรารู้สึกว่ามันมีจริงไหมนะแหวนวงนั้นมีอยู่จริงหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
มีอยู่จริงไหม
ก็ก็ถ้าไม่แต่ว่าถ้าสมมติว่าวันหนึ่งมันไม่มีอ่ะก็ไม่เป็นไรนะคะเพราะทุกวันนี้ที่ที่เรามีกันและกันอยู่เราก็รู้สึกว่าเขาเป็นของขวัญในชีวิตในทุกๆวันอยู่แล้ว
ก็ข้างรักอ่ะเนาะ
นี่เราปิดจบ
ต้องพูดเราหรือเปล่า
จบตรงนี้
เอ อปิดจบตรงนี้สวยมาก
ฮะ
ไม่ต้องพูด
พอ
แล้ว
แล้ว
อย่า unfollow อย่าเพิ่งบล็อกอย่าเพิ่งเอาไปด่า
ไม่อ่านเธอเธอถ่ายรูปก่อนนะกล้องนี้กล้องนี้อ่ะถ่ายรูปหน่อยอ่ะดาว
อาพี่ดาวกล้องนี้นะ
กดบล็อกตรงไหนอะกดบล็อกตรงไหน
อ่ะดาวอ่ะ
ดาวจ๋าดาว
ถ่ายแล้วตรงกลางนะ
ฉันก็ไปซื้อของตามเธอมากเลย
อ่ะดาวกล้องพี่นะ
ดาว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 ตรง
ซื้อตามเธอทั้งรองเท้าทั้งเสื้อสเปรย์ฉีดหน้าบ้างแหละ
อ่ะดาวกล้องกลางนะจ๊ะ ดาวกี่ปีแล้วอ่ะกี่ปีแล้ว
ปีนี้ปีที่แปดแล้วค่ะ
กางเกง
แปดปีแล้วว่า
ใช่ไหมล่ะ
ฮะ
เราก็ไปซื้อตามเขาทำไมเราใส่ไม่เหมือนเขาอะ
อ๋อต้องมีคนช่วยแมทชุดไง
เออ
แล้วเวลาแล้วเวลาแอบซื้อก็คือโดนจับได้
พี่ดาว
ทำไมทำไมต้อง
พี่ดาวต่อไปใครนะ
แล้วพี่ดาวว่ารำคาญพวกนักข่าวละ
ดูจริง happy มีความสุข
หรอ
เขาตัดเองปะ
เอาโชว์แหวนซิโชว์แหวนบอกว่าอยากได้วงใหม่แล้วอ้าว
ตัดเองค่ะ
เดี๋ยวคนอันเนี้ย
มันมีเยอะเกินอ่ะ
เยอะไปหมดอ่ะเธอ
อุ้ยเดี๋ยวคน
รูปนั้น คนก็บอกว่ายินดีแล้ว
คนคิดอีกว่าแต่งอีกไม่ได้
เก้าเดือนเก้าเธอเก้าเดือนเก้าเธอจัดการยังไง
เก้าเดือนเก้า
เก้าเดือนเก้าทำไงนะคะเราต้องทำไง
เธออะ
หนูเหรอหนูต้องขอเขาแต่งงานเหรอเก้า
เออเธอขอเลย
เก้าเดือนเก้าสำหรับหนูคือคือรถเยอะ
วีดีเข้าเหรอวีดีก็ได้เหรอ
ซี เอฟซี เอฟ เก้าเดือนเก้าซี
โอเค
เอฟช้อปปิ้ง
โอเคขอบคุณค่ะ
เราครับขอบคุณครับ
ค่ะดีใจที่ได้เจอทุกคนค่ะบ๊ายบายค่ะ